สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ได้ของมาใหม่เพิ่มน้ำหนักนะ นี่เป็นแผ่นน้ำหนักขนาดสิบกิโลนะครับ ก็สั่งผ่านตะกร้าที่ปักไว้นั่นแหละนะ ก็เอามาเพิ่มของเดิมชุดนี้นะครับ เห็นไหม ชุดนี้จะมีสิบ สิบ แล้วก็ห้า สองอันก็เป็นสามสิบ ผมจะเอาไอ้ชุดห้า สองอันเนี้ยมาใส่เป็นแกนดัมเบลนะครับ เป็นดัมเบลสิบกิโลแทน แล้วก็เอาแผ่นสิบกิโลเนี่ยมาใส่สองแผ่น ตัวนี้ก็จะกลายเป็นน้ำหนักสี่สิบกิโลนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน โอเค โอเค หุ้มยางเรียบร้อยนะครับ สิบกิโล อ่ะ อุ๊บ นี่ สองแผ่น ยี่สิบกิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประกอบกันเลยดีกว่านะครับ นี่ ถ้าจะรื้อแล้ว โอเค มา ดูกันนะครับ ก็คือ ตัวนี้ห้ากิโล เดี๋ยวจะมาแทนที่ด้วยสิบกิโลสองแผ่นนะครับ จะล้นไหม จะล้นเสานี้ไหม นะ ตัวห้ากิโลนี้เดี๋ยวผมสั่งแกนมาแล้ว เดี๋ยวจะเป็นแกนดัมเบลนะครับ แกนดัมเบล อึ๊บ นี่ โอเค สิบกิโล นี่นะครับ ก็จะเป็นขนาดน้ำหนักรวม สี่สิบกิโลแล้วนะครับ เฮ้ย ชุดลอกนี้ไหวเปล่านะ เทสดูซะหน่อยนะครับ เล่นหลังเหมือนเดิมนะครับ สี่สิบกิโล ลอกน่าจะไหว แต่คนเนี่ยจะไหวไหม ตัวนี้ก่อนจะเล่นนะครับ พยายามเช็คอุปกรณ์ให้มันเข้าที่ ล็อกให้มันดีนะครับ เพราะว่า ตอนเราพักลงมันจะอันตรายนิดนึง อ่า สี่สิบกิโลครับ ตึงกว่าเดิมนิดนึง นะ เชิดอก ล็อกสะบัก ดึง โอเคเลย นี่แหละ น้ำหนักที่ใช่ ครึ่งหนึ่งของน้ำหนักตัว